ใกล้ใกล้
ไม่ได้จะมาคือ
ใกล้นิดนึง
จะบอกท่านนะคะว่า เพราะว่าตอนนั้นจัดที่บ้านเนี่ยไม่มีเวลา
อ่าฮะ
และทำไม่ได้ ว่าโอ้เดี๋ยวคราวหน้าถ้าไปบ้านคุณเคจะตั้งอกตั้งใจไม่ทำอะไรจะปฏิบัติอย่างเดียวใช่ไหมคะเพราะอยากจะรู้อยากจะพิสูจน์เหมือนกันเพราะว่าไม่เคยทำระบบนี้นานขนาดนี้ค่ะ
อือฮะ
นะหลวงพ่อเทียนก็ไปเจอแค่เสาร์อาทิตย์
อืม
แล้วก็กลับมาบ้านก็ไม่เป็นแฟนพันธุ์แท้
อ๋อ
ไม่เคยทำ <laughs> ไม่เคยทำ
เออ
คือทำนิดๆนะคะทำ
อ่า
คล้ายๆว่ามี moment of inertia หลังจาก
อ่า
ปฏิบัติธรรมก็ทำแล้วก็ไม่ทำแหละ
อ๋อ
ก็ไปทำแบบอื่นละ
อ๋อ
แต่อย่างเงี้ยไม่ทำ นี่ก็ แล้วมันก็มาตรงกันอะมาตรงกับที่วัดไทยอะ
อ๋อ
พจน์เขาก็ต้องการให้โยมไปช่วย
อ๋อ
โอ้ยทำไงล่ะโอ้ยทำไงล่ะพจน์ บอกเนี่ยก็ตรงกับหลวงพ่ออะ แล้วก็รับปากหลวงพ่อไปแล้วอ่ะ เลยก็เลยหวาก็บอกเอ้ยพี่จูลี่ไม่ต้องห่วงไอ้พจน์มันหรอก แล้วฉันตรงนั้นก็มีคนช่วยเยอะแยะทีนี้พอคุยกับน้องสมพรบอกโอ้ที่นี่
อ๋อ
need more help ก็เลยตัดสินใจมานี่
อ๋อ
แต่ก็ดีใจค่ะ
<laughs>
<laughs> ดีใจ
ความจริงเจอหลวงพ่อเทียนตั้งนานแล้วนะ
ค่ะตั้งแต่ปี 18
ตัวนั้นคล้ายๆ ตัวนั้นก็ถือว่าเป็นซีดนะฮะที่หมกเอาไว้นะพอมาถึงปีนี้กี่ปีเนี่ย
โอ้นาน
โอ้โหถ้าเป็นเม็ดก็ไม่ใช่เม็ดมะค่านะยิ่งกว่าเม็ดมะค่า <laughs> กว่าจะพอก แตกขึ้นมาได้ก็10 ปี20 ปี
ไม่ทำไงไม่ทำ
ฮะ
ก็ไม่ได้ทำ
ก็นั่นดีไม่ทำหมายถึงว่าเม็ดมันก็อยู่ตรงนั้นแต่เราไม่ได้รดน้ำใส่ปุ๋ยพรวนดินให้มันนะมันก็มาวัน
แต่เราก็ลดนะคะ
อ่ะ
เราลดแบบอื่น <laughs> คือก็ชีวิตก็จริงๆก็อยู่กับการปฏิบัติธรรม
รดแบบอื่นใช่รดแบบอื่น ใช่
แต่ว่าไปตั้งแต่เด็กเลยตั้งแต่
คือต้องรดน้ำก็จริงแต่ว่าไม่ได้ให้ปุ๋ยแต่เมล็ดนี่งอกยากหน่อยมันต้องกั้นปุ๋ยแบบนี้เพราะงั้นเดี๋ยวมันจะได้งอกได้ แล้วรู้สึกว่าต่อเนื่องแล้วเป็นไงต่างกับวิธีอื่นไหม
ก็ถึงบอกถึงเมื่อวานนี้ก็คือรู้สึกเจอเห็นปฏิจจสมุปบาทสายดับหลายครั้ง
อืม
นะหลายครั้ง จนกระทั่งเมื่อเช้านี้ มานั่งปั๊บก็ได้ยินเสียงเลยปิ๊บปิ๊บปิ๊บ อะไรอะ แต่ตอนแรกก็ อ่ะ เสียงก็สักแต่ว่าเสียงแล้วกัน มันไม่ต้องคือตอนแรกมันก็มานั่งนึกอ๋อ นี่นะว่าคล้ายๆว่าไอ้จักขุวิญญาณมันไม่เกิดหูมันไม่มีหรอกถ้าเกิดว่าเราไม่ไปตั้งอกตั้งใจดิจะไปอยากจะรู้ว่าเสียงอะไร ใช่ไหมคะ เนี่ยคือมันไม่มีนะคะ
อืม
หูยังไม่เกิดนะ
อืม
ถึงบอกว่าไอ้เนี่ยสังขารตัวนี้คือตัวที่สองเนี่ยอวิชชาทีนี้เรารู้ไงฮะเราก็เลยตัดไปก่อนอ๋อเสียงเสียงโอเคเสียงสักแต่ว่าเสียง ก็ไม่ยุ่งละก็มาดูก็มานั่งนั่งนั่งทีนี้ก็ความคิดก็มาเลย แต่ความคิดมาก็ แบบว่ามันเกิดความซึ้งอะ
อืม
ที่มันร้องไห้ขึ้นมาคือ มันซึ้งในน้ำใจของกัลยาณมิตรอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> เกิดการศรัทธา
แบบว่าโอ้โหคล้ายๆว่าแต่บางหลวงพ่อพูดทุกครั้งหรือว่าใครพูดทุกครั้งว่า เนี่ย คือเราเกิดมา ถ้าเกิดว่าเราได้เห็นธรรมเราจะ ช่วยคนได้เยอะอะไรเงี้ย
อืม
พอพูดทีไรโยมก็สะเทือนใจทุกครั้ง
อืม
มันจะร้องไห้อ่ะ
ตรงนั้นเขาเรียกว่ามันเกิดความ เรียกว่าตัวศรัทธาที่เป็นพื้นฐานมาก่อนนะ คือความจริงแล้วคนที่เคยทำสมถะเนี่ยเนื่องจากศรัทธาสูงแต่ถ้าหากว่าตัวศรัทธาสูงไอ้ตัวตั้งใจมันจะสูงเมื่อตัวตั้งใจสูงมันก็จะเก็บไอ้ความรู้สึกที่มันเป็น เราเรียกจิตที่ดีเนี่ยนะ ถ้ามันสะสมมากๆแล้วมันเป็นสมาธิโดยธรรมชาติของมันเอง
อืม
แต่ว่าเวลามาทำวิปัสสนาแล้วเข้าไปสู่จุดลึกเนี่ย การที่จิตของเราไปติดสงบนานๆเนี่ยมันอ่อน พออ่อนพอไปถูกกระทบอารมณ์ที่แข็งขึ้นไปเนี่ยมันจะทนไม่ได้
อืม
ต <clears throat> รงนี้จุดหนึ่งนะเพราะฉะนั้นสำหรับคนที่ไม่ได้ร้องไห้เนี่ยอย่าไปคิดว่าตัวเองไม่รู้นะแต่ว่าจิตเราแข็งนั่นเองเพราะว่ามันมี ความรู้เราไม่ได้สั่งสมความสงบอย่างโยมจูลี่เนี่ยคุกคีเรื่องสมถะมานานเหลือเกินถูกไหมไปใส่ไหนก็พาเขาไปไหนก็ไปหมดเลยนะมันก็สะสมมาทีละนิดนิดพอไปสู่อารมณ์ที่ลึกซึ้งไปหน่อยปั๊บเนี่ยมันเกิดทนตรงนี้ไม่ได้ก็มันก็เลยเป็นภาวะนี้ขึ้นมา
อ๋อแต่ก็จริงๆก็เกิดเมื่อปีที่แล้วก็เกิดค่ะคือก่อนหน้านี้คือเป็นคนแข็งมากอะ
อืม
แบบว่าพี่สาวนี่ก็เดี๋ยวก็ร้องเดี๋ยวก็ร้องโยมก็รำคาญมากอะไรกันนักกันหนา เดี๋ยวบอกเออเดี๋ยวให้ถึงตัวเองมั่งเถอะ ก็จะรู้สึกก็ว่า โยมแบบว่าไม่มีหรอกไม่มีการได้เห็นน้ำตาหรอก
อ๋อ
ไม่ร้องอยู่แล้ว
ไม่
แต่เมื่อปีที่แล้วโยมก็เป็นนะคะที่ไปที่แมสซาชูเซตส์น่ะ ก็นั่งแต่พอมันหมดชั่วโมงพอดี
อ๋อ
หมดชั่วโมงก็โอบมา
ตอนนั้นเป็นที่ของใคร
ท่านมหานะมาพระอาจารย์นาวีค่ะ
อ๋ออาจารย์นาวี
ก็กำลังก็มันโอ้โหมันจะสะอื้นขึ้นมาละ ก็พอดี เคาะระฆังพอดีก็สบตาพระอาจารย์เสร็จ
ช่วย
ระฆังช่วย พอมันไม่ได้มันสะอื้นสะอื้นสะอื้นมันขึ้นมามากแล้วค่ะมันก็อุ๊ยทำไงพยายามท่านก็บอกให้ทวนเข็มทวนเข็มทวนเข็มโยมก็ทวนอยู่ตั้งนานมันก็ไม่อยู่ ก็จะออกให้ได้
อ๋อ
ก็ พอเห็นพอเคาะระฆังปั๊บโยมก็ลุกขึ้นกราบท่านปั๊บโยมก็ไปเลยเข้าป่า ไปหลังวัดมันเป็นป่านะคะ
อ๋อ
แล้วก็ออกไปก็ไปเจอผีเสื้อไปอะไรไปเดินไป เอาจะกลับวัดกลับไม่ถูกสิ
หลงอารมณ์
พอเดินเข้าไปก็ไปเจอในป่าเนี่ยมันก็มีแบบว่ากวางอ่ะ
อ๋ออ๋อ
กวางสองตัวมันตกใจเราก็ตกใจด้วย เดินเข้าไปแล้วกวางออกมาอย่างเงี้ย
เออเลยหายไปเลย
ค่ะ
เอออารมณ์นั้นเลยหายไปเลย
ก็มันเลยหาย
อ๋ออ๋อ
เนี่ยโยมก็เลยออกมาเสร็จก็ จะกลับยังไงดี ก็เดินมามันมีเทรล
อ๋อ
มันมีทาง
อ๋อแสดงวัดเขากว้างมากนะ
ไม่มันไม่ใช่ของวัดค่ะ
อ๋ออ๋อเป็น park
คือมันเป็นที่หลังวัดเป็นป่าหลังวัดนะคะ
ที่หลังวัด อ๋อ
แต่โยมก็ไม่รู้ก็เพิ่งจะพอกลับมาก็เดินมาก็มาเจอหมู่บ้านคนใช่ไหม
ออกไป อ่า
เราก็เจอฝรั่งคนโอ้ I'm lost บอกว่า
ฮะ
บอกI came to the Thai temple อะไรเงี้ย
อ่า
เขาก็บอกว่าเขานึกว่าเรา kidding
อ่า
No, not kidding. <laughs> บอก my friend just dropped me off. I don't know. I never been here before. This is my first time. เขาก็เลยก็ถามว่าโอ้ทำยังไงเนี่ยกลับวัดได้
อ่า
เขาบอกมีสองทางคือเดินทะลุป่ากลับไปก็จะสั้นแต่มันชักจะมืดแล้วสิ
อ่า อ่า
พอโยมออกมา4 โมงใช่ไหม ก็นั้นก็5 โมงจะครึ่งแล้วแล้วมันก็มืดมันรวมเข้าไปแล้วยุงเยอะอะไรมันเยอะก็เลยไม่เอาละเรา another way you have another way เขาบอกเออไปทำในเมือง
อ่า
ให้เดินเข้าไปเขาบอกแต่ it's quite a walk เขาบอก it's quite a walk เข้าใจคำว่า quite a walk เลย <laughs> มันนานมากก็เดินไปทะลุเขาก็บอกเดี๋ยวจะเจอไอ้นี่นะเจออะไรต่ออะไรต่ออะไรไปเรื่อยเราก็ เราเป็นคนเคาะระฆังนะ นี่จะถึงเวลาแล้ว ใช่ไหม จะถึงเวลาแล้วไม่รู้อยู่ไหนเนี่ยตอนนี้ยังไม่รู้ว่าอยู่วัดอยู่ไหนยังไม่รู้
ลงทางอะไร
หลงนาน2 ชั่วโมงค่ะทั้งหมดนะเดินอยู่ อ๋อ together 2 ชั่วโมงนิดๆก็เดินเดินกลับมาทางถนน ก็พยายามจะ hitchhike แล้ว
อืม
หันไปมองเอ๊ะทำไงดี ก็รถมันก็มาเรื่อยๆอยู่เรียกเขายังไงไม่มีที่จอดอ่ะ
อ่า
เขาก็รถมาหลายคันก็ไม่อยากจะให้เบรกเขานะคะคือก็ไม่ได้ทำอ่ะไม่ได้ทำที่จะขอให้เขาจอดนะคะ ก็เดินมาเรื่อยๆเรื่อยๆก็เห็นมีรถคันหนึ่งเขาทำท่าเหมือนจะจอด แล้วก็เลี้ยวเข้าไป เลี้ยวอ๋อสงสัยเขาคงถึงบ้านเขาแล้วคงไม่ได้คิดจะรับเราหรอก คงจะถึงบ้านเขาคงเข้าบ้านไปอะไรเงี้ย แต่แล้วก็เดินมาเรื่อยๆเรื่อยๆจนถึงวัด ก็น้องเขาก็เห็นน้องคนนั้นก็ถือโทรศัพท์อยู่เขาก็ คือพระอาจารย์นาวีอ่ะท่านก็ตามหาโยมตั้งแต่4 โมงเย็นแล้ว
คนหาย
<laughs> นี่คนหายมาไปเยอะตามโยมจูลี่สิหายไปไหน หาไงก็ไม่เจอค่ะเพราะโยมไปอยู่ในป่า
อ๋อ คนละทางกัน
คนละทางแล้วก็กลับมา
อืม
เนี่ยมันไม่รู้มันเกิดอะไรที่ตั้งแต่นั้นก็รู้สึกว่าจิตมัน soft
อืม
soft ไปเยอะมากเลยพอเห็นอะไรก็ จะ รู้สึกกตัญญูกระตื้นตันอะไรง่ายอะค่ะ
อืม
แต่พูดถึงอันนี้นะโยมเคยเจอครั้งหนึ่งเมื่อปี 2003 ไอ้เรื่อง เรื่องมันมีความสงบมากแล้วเราจะรู้สึกว่าเห็นอะไรก็เป็นบุญคุณกับเราไปหมดเลย
อืม
มัน feel gratitude for everything จะไม่ว่าอะไรเลยนะคะต้นไม้ใบหญ้าสัตว์ว่ามันเรามีบุญคุณกับเราหมดเลย อันนี้ที่ทำให้โยม ก็ไม่อยากทำลายธรรมชาติ
อืม
นะ คือเขาที่บ้านเนี่ยจะไม่มีการคือของคอมโพสต์หน้าอะไรจะฝังดินหมด
อืม
น้ำเราก็ไม่ทิ้งลงท่อนะคะไม่จำเป็น เอาไปรดต้นไม้ เดี๋ยวพอไปเมื่อปีที่แล้วไปที่เมตาเอิร์ธ เขาก็ทำอย่างนี้แหละค่ะว่าโอ้ เรามีแนวร่วม
อืม
<laughs> ทำเหมือนกันเลย
ไม่ใช่ ไม่ใช่เออที่ไหน
ที่เวอร์มอนต์ค่ะ
อ๋อ
ที่เวอร์มอนต์
อ๋อ
เนี่ยเขาทำอย่างเงี้ยแล้วเขาก็เลี้ยงไก่เองเลี้ยงวัวเองรีดนมวัวเองทำเนยทำ everything เขาปลูกผักเอง
ปลูกข้าวด้วยเปล่า
อืม
ปลูกผักออร์แกนิกเอง
ปลูกข้าวด้วยเปล่า
เขาซื้อข้าวเขาซื้อ
อ๋อข้าว
เขาทำไม่ได้หนาว
ข้าวกับเขียว
แต่ ผักก็ทำไม่นี่นะคะก็ทำ greenhouse
ใน greenhouse
อืม
เขาทำ greenhouse
หมอมีเพื่อนคนที่กรุงเทพเนี่ยปลูกผักเองด้วย
อืม
ปลูก
เกี่ยวข้าวเอง
ที่บ้านก็ปลูกเองนะคะ
มังคุดใช่ไหม
โอเคตรงนี้จะบอกว่าอารมณ์ที่มันเป็นเนี่ย
แต่เราไม่ปลูกผัก อืม
คืออารมณ์เป็นที่ว่าโยมไป ร่วมอาจารย์นาวีตรงนั้นนะ
อ่า
คือตรงนั้นคือวิปัสสนูมันเริ่มเข้าแต่นั้นเริ่มมานะ
อืม
เราจะเห็นอะไรที่คือวิปัสสนูหมายความว่าไปติดไอ้ ติดสงบ นะมาติดสงบความคิดมันจะความคิดมาที่ดีๆทั้งนั้นนะวิปัสสนูหมายความว่าเราความคิดที่ดีมันจะออกมาเยอะเลย
อืม
เนื่องจากเขาสั่งสมพอมาคราวนี้เนี่ย มันออกจากความสงบได้ พอติดความ คิดและติดความสงบมันจะเป็นวิปัสสนู
อืม
พอมาติดความสุขมันจะเป็นวิปลาส ทีนี้มันจะออกจากตรงนี้ได้เพราะฉะนั้น ตามหลักแล้วเนี่ยงานนี้เสร็จเนี่ยโยมจูดี้ควรจะได้เก็บอารมณ์ต่อเนื่องสัก5วันหรือ7วันแบบต่อเนื่องนะแบบ
อืม
ตามถ้าเป็นที่เมืองไทยหมายความว่ามาสั่งให้เขาเก็บอารมณ์ แต่เสียดายว่าที่นี่เราไม่มีที่ที่จะต้องทำแบบนั้น
ทำที่บ้าน
ถ้าจะไปทำที่บ้านนะ
อืม
โดยเฉพาะบ้านหลังที่เราไปอยู่ที่เดียว
แม่มีกุฏิ
เนอะ
แยกไปต่างหากเลย
อ๋อดี
อ๋อตรงนั้นมีกุฏิเหรอ
ที่บ้านนะที่บ้านที่อยู่ปัจจุบัน
ที่ปัจจุบัน
ไม่ใช่บ้านรีทรีตนะ
ไม่หลังที่เราไปอยู่ที่ที่แล้วนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่นะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
แล้วไม่ใช่บ้านวิกเตอร์ด้วยนะ
ใช่ค่ะบ้านพี่วิกเตอร์
อ๋ออ๋อใช่
มีกุฏิข้างหลัง
ห้องคุณเพ็ญศรีนะ
เพนสีก็กลับเมืองไทย
โอเคงั้นไปเก็บอารมณ์แล้วกัน
อืม
แล้วมาจะโทรศัพท์ไปสอบอารมณ์ให้ โอเค
Thank you
เอาต่อไปเชิญคุณเค
ค่ะ
หลวงพ่อและก็อาจารย์มงคลแล้วก็ญาติธรรมทุกท่าน คุณพี่มอชอของผมคุณพี่ชูรี่นะครับ
ไม่ใช่
ผมเป็นคนพูดไม่ค่อยเก่งนะครับมัน express ความรู้สึกตัวเองไม่ค่อยได้ ถึงได้ต้องไปพูดที่ สมาคมโพธิธรรมเพื่อใช้เป็นเวทีฝึกพูด
โอ้เลย
เพราะฉะนั้นก็จะพยายามเรียบเรียง สิ่งที่ตัวเองได้รับให้ดีที่สุดนะครับไม่ทราบว่า จะทำได้เท่าไหร่ ครั้งนี้เป็นครั้งที่3เลยนะครับเรื่องการจัดการเนี่ยเราคงไม่ต้องพูดเลยนะฮะเพราะมันพูดกันเยอะแล้ว แต่ผมอยากจะพูดถึง Impact ที่เกิดกับตัวผมให้หลวงพ่อฟังหน่อยนะครับ
เ
ไอ้เรื่องการจัดการนะครับ ครั้งแรกที่ไปที่ ริเวอร์ไซด์ที่สวนส้มนะฮะที่ไร่ส้ม ผมประทับใจไอ้ impress มากเลยกับระบบการจัดการนะฮะไม่ว่าจะเป็นระบบการเรื่องอาหารเรื่องการจัดการคนมาปฏิบัตินะฮะเรื่องการแนะนำให้ปฏิบัติ ทุกอย่างผมว่ามัน perfect มากแต่มันมี impact กับผมมากเพราะว่าเราเป็นคนปฏิบัติใหม่ๆนะครับ ไปถึงนั่น กว่าจะปฏิบัติเสร็จ3 ทุ่ม แล้วก็ตี 3:30ต้องตื่นนะฮะทานอาหารแบบอาหารที่เราไม่เคยคุ้นนะครับ เป็นอาหารเจ ผมชอบอาหารมากเลยนะที่จริงแล้วชอบมากๆเลยนะครับ
ใช่ไหม
แล้วก็กลับไปถึงบ้านคือปัญหาก็คือว่ากลับไปถึงบ้าน แฟนผมก็ตกใจเลยเห็นผมปั๊บตกใจ เขาบอกว่าโอ้โหแก้มมันตอบไปเลยนะแล้วก็ผอมจนโอ้โห แล้วก็ตกใจนะ ผมไปชั่งน้ำหนักลดไป7 ปอนด์ นี่คือปัญหาคือหมายความว่าถ้าคนที่ไม่เคยไปปฏิบัติธรรมมาก่อนนะไปเจอสภาพที่เกิดขึ้นอย่างนั้นนะมันงานมันหนักมากนะเพราะว่าเลิก3 ทุ่ม 3 ทุ่มครึ่งต้องรีบนอนตี 3นิดหน่อยตื่นแล้วนะคือถ้าอย่างหลวงพ่ออย่างอาจารย์มงคลเนี่ยท่านอยู่อย่างนั้นมา30 ปีท่านก็รู้สึกนะ แต่ว่าอย่างผมนี่เราไม่เคยนะโอ้โหมันอิมแพคมันมีสูงมากนะ แต่ครั้งที่2ครั้งที่3มันก็ อทีนี้ครั้งนี้เนี่ยผมเนี่ย ปัญหาในการทำปฏิบัติก็คือว่าเรื่อง ง่วงเหงาหานอนเนี่ยมันก็เป็นเรื่องหลักของทุกคนนะครับ ผมก็ไปลองโยนิโสมนสิการมานิดหนึ่งนะ ก็เลยเที่ยวนี้จะลองดูว่าผม พี่คุณหมอจำนงเนี่ยนะเขาก็ไม่มานอนที่ละมานอนนี่ ผมเปลี่ยนวางแผนแล้วล่ะ ผมบอกเที่ยวนี้ผมต้องกลับไปนอนบ้านผมจะนอนเพิ่มสักชั่วโมงแล้วกัน <laughs> ก็คือตัดโยคะออกไปแล้วกลับมาพยายามมาให้ทันทำวัดเช้าแล้วก็เริ่มปฏิบัตินะมันก็ ไม่ทราบเป็นเพราะเหตุนั้นหรือเปล่าที่ได้ผลดีขึ้นเนี่ยนะฮะ ทีนี้ พูดถึงผล
เรื่องอารมณ์ปฏิบัติ
ห้าอารมณ์ปฏิบัติสิ่งที่ได้จากการปฏิบัติหน่อยนะฮะเดี๋ยวผมจะแยกเป็นสองส่วนแล้วกันส่วนทางโลกกับส่วนทางธรรมนะครับ ในส่วนทางโลกนี่นะฮะ ได้ผลมาตั้งแต่ไปที่ไร่ส้มเลยนะครับ ตั้งแต่กลับไปบ้านเนี่ยนะฮะ ผมไม่เคยทะเลาะกับแฟนเลย <laughs> เมื่อก่อนที่มันอยู่เรื่อยนะฮะพอเขาแหลมมาปั๊บผมก็ต้องแหลมไปแหลมมาแหลมไปจากนั้นก็อุตลุดไปหมดนะฮะ มันต้องเป็นอย่างนั้นนะฮะ แต่ว่า ตั้งแต่กลับมาจากลากส้มเนี่ยเขาแหลมมาเนี่ยผมเงียบ เห็นไหมผมเสียเปรียบนะจริงอย่างที่ว่า <laughs> เสียเปรียบนะครับแต่ว่าผมเงียบนะมันก็เลยไม่ต่อ มันเลยจบตรงนั้นทุกครั้งเพราะฉะนั้นตั้งแต่กลับจากไร่ส้มมานะฮะ ได้ผลทางโลกดีมากเลยผมไม่ต้องรบกับแฟน <laughs> ทีนี้เอาทางโลกุตระหน่อยทางธรรมนะครับ ไปไร่ส้ม ผมก็ได้ปิตินะครับได้ปิติมีความรู้สึกโปร่งโล่งขึ้นมา อะไรต่างๆนะฮะ มาที่บ้านคุณเคครั้งแรกผมก็ได้ปิติอีกครั้งนะครับ ทีนี้มาที่นี่นะฮะผมมาวันอาทิตย์เนี่ยปฏิบัติดีมากเลยโอ้โห ตอนเย็นเนี่ยผมจะได้อารมณ์อยู่แล้วเกือบจะได้นะฮะแต่มันก็ไม่ได้นะครับ รู้สึกว่ามันมีสมาธิอะไรดีมาก พอวันที่สองวันจันทร์โอ้โหตอนนี้แย่เลยนะ มีทั้งง่วงเหาหาวนอนมีทั้งความคิด ไม่ได้เรื่องทั้งวันเลยนะครับวันจันทร์ ผมก็มานั่งทีนี้วันอังคารนะฮะวันอังคารเช้าขึ้นมาก่อนที่จะมานั่งข้างในเนี่ย ผมก็ไปเดินจงกรมก่อน นะครับผมก็ไปเดินอยู่คนเดียวเดินรอบไปโต๊ะตรงหน้าห้องตรงนี้นะฮะ แล้วมันก็เป็นลางตั้งแต่ตรงนั้นแล้วนะครับว่าตอนเดินจงกรมเช้านั้นมันดีมากเลยสติมันดีมากผมรู้ตัวทุกย่างก้าว จนเกือบจะเป็นปิตินะฮะตอนเช้านั้นนะฮะเกือบจะน้ำตาไหลนะตอนที่เดินจงกรมอยู่ตอนเช้านะฮะเช้าวันอังคาร เสร็จแล้วผมก็ขึ้นมานั่งตรงนี้ ทำไปแป๊บเดียวครับแป๊บเดียวตอนเช้านะฮะก็ มีความรู้สึกเหมือนกับว่าเหมือนกับ เห็นตัวเองนั่งอยู่นะฮะมีความรู้สึกตัวเห็นตัวเองชัดเจนเลยนะฮะว่านั่งทำอยู่ พอมีความรู้สึกนั้นเนี่ย ตัวผมก็เริ่มสั่น ตัวสั่น แขนที่ยกมือเนี่ยสั่น ใจสั่น นะ น้ำตาจะไหล ผมก็มีปิติมาสองครั้งแล้ว ก็ พยายามทำต่อไป
คุณแมว ใน ช่วงที่ว่า Impact เนี่ย <coughs> ผลกระทบที่ได้ คือในส่วนที่มาเที่ยวเนี่ยกับสวนส้มเนี่ยความต่างกันเนี่ย ชัดเจนมากแค่ไหน
ตอนสวนส้มเนี่ยนะ Impact มัน ตัวผมเนี่ยรู้สึกว่ามันโปร่งโล่งขึ้นมาตาสว่าง
อ่าฮะ
ของที่ได้ตรงนั้นนะ
อ่าฮะ
ได้ปั๊บแล้วมันหายไปเลยเพราะเกิดโปร่งโล่งตาสว่างแล้วก็น้ำตาจะไหลตรงนั้นนะ
อืม
ผมก็รู้สึกไอ้นี่ปิติเพราะผมก็รู้ว่าเราก็เรียนมาใช่ไหมมันรู้ปิติ ปิติ
แต่ว่าเดี๋ยวในช่วงที่มาเป็นที่นี่อารมณ์แบบนั้นกับแบบนี้ที่ปรากฏเนี่ยต่างกันไหม
ต่างกันเยอะครับต่างกันเยอะ
อ๋อ
เพราะว่าที่นี่เนี่ยผมรู้สึกว่ารู้สึกตัวว่าเห็นตัวนั่งทำอยู่ นะครับ
อืม
รู้สึกว่าเห็นตัวนั่งทำอยู่เสร็จแล้วก็มันก็เกิดปิติขึ้นมา แต่พอเกิดปิติผมรู้ว่านี่ปิติผมก็รู้ว่าถ้าผมไปหยุดไปเนี่ยมันก็จะหายไปเหมือนสองครั้งผมก็ทำต่อไปนะครับ
อืม
พอทำต่อไปปั๊บ มันก็มีสมาธิจิตนิ่งเลยนะผมไม่มีความคิดไม่มีวอกแวกไม่มีอะไรทั้งสิ้นมันนิ่งเลย นิ่งเป็นความว่างเปล่าผมก็ทำต่อไปนะผมก็นั่งทำต่อไปต่อไปทำไปพักมันก็นิ่ง สงบราบเรียบไม่มีอะไรเลยมีแต่ความว่างเปล่า
อืม
ผมก็ชักสงสัยว่าเอ๊ะ ผมทำอะไรผิดหรือเปล่าหลงทางหรือเปล่านะฮะผมก็ชักกลัว ผมก็เหลือบมองไปเห็นหลวงพ่อนั่งอยู่ข้างหน้าเนี่ยนะฮะแล้วก็มันมีคนเยอะผมก็เกรงใจนะผมก็ไม่กล้าที่จะไปรบกวนหลวงพ่อ ผมก็เห็นอาจารย์มงคลนั่งอยู่ในครัวนะฮะผมก็ไปกราบเรียนอาจารย์มงคลบอกอาจารย์ครับเดี๋ยวผมจะขอถามหน่อยผมก็เล่าให้อาจารย์มงคลฟัง นะฮะ อาจารย์ก็บอกว่าไอ้ปิติเนี่ยอย่าไปติดมันอย่าไปติดมันแล้วไอ้ความสงบไอ้ความว่างเปล่าเนี่ยก็อย่าเอาตัวเข้าไปข้างในเข้าไปนั่งทำต่อนะให้ไปนั่งทำต่อ ผมก็กลับเข้ามาทำต่อนะครับกลับมานั่งปั๊บมันก็ยังอยู่นะฮะยังอยู่ทุกอย่าง มันมีแต่ความว่างไม่มีความคิดไม่มีอะไรไม่มีมันก็ยังอยู่ผมทำไป15 นาทีได้ มันก็อยู่อย่างนั้นนะฮะไม่มีอะไรผมก็กลัวจะกลัวอีกแล้ว มันยังไงกันมันไม่มีอะไรนะฮะผมก็ออกไป เรียนถามอาจารย์มงคลบอกอาจารย์ นี่มันยังอยู่มันอยู่เหมือนเดิมนะมันไม่มีอะไรมีแต่ความว่างเปล่านะ อาจารย์ก็บอกว่าเฮ้ยก็นั่นแหละก็ดูความว่างเปล่านั่นแหละไป อย่าไปกลัวมันดูความว่างเปล่าดูความว่างไปแล้วไม่ต้องออกมาทำเองนะทำไป ผมก็กลับมานั่งทำต่อนะฮะมันก็ยังอยู่เหมือนเดิมอยู่อีกพักหนึ่งนะฮะผมว่าเอ๊ะ เดี๋ยวลองเปลี่ยนดูแล้วกันเพราะไอ้ตอนที่ผมทำนะฮะผมนั่งอยู่บนพื้นนะฮะนั่งขัดสมาธิอยู่บนพื้น ผมก็ลุกไปนั่งเก้าอี้ ก็พอไปนั่งเก้าอี้แป๊บเดียวนะฮะ ผมก็รู้สึกง่วง แล้วก็ความคิดก็มานะผมก็รู้มันออกมาละ ออก <laughs> มัน ก็พอดีหมดเวลาพักเที่ยงนะพอพักเที่ยงหลังจากทานข้าวเที่ยงแล้วบังเอิญผมได้สอบอารมณ์กับอาจารย์นะฮะผมก็บอกว่า หลวงพ่อครับเดี๋ยวผมต้องขอสอบอารมณ์หน่อยนะ ผมก็หลวงพ่อก็บอกว่า มันสมาธิมันแรงสมาธิมันแรงก็ให้ตั้งสติให้เยอะขึ้นนะครับ ก็พอตอนบ่าย ผมกลับมานั่งทำก็รู้สึกว่า มันก็มีความฟุ้งซ่านมีความง่วงนะฮะตอนบ่ายก็ไม่ได้นะช่วงบ่ายช่วงแรกนั้นก็ไม่ได้ ก็หลังจากที่หยุดพักช่วง กลับมาตอนเย็นนะฮะมานั่งอีกทีก็กลับไปสู่ภาวะเดิมอีกก็ถือว่าก็เข้าไปสู่ความว่างนะผมก็ต้องดูความว่างไปนะฮะนั่งดูไปดูไป นั่งดูมันก็ อยู่อย่างนั้นประมาณสักครึ่งชั่วโมงกว่านะฮะอันนั้นวันอังคาร วันพุธตอนเช้าพอมาเริ่มทำ ก็มีสมาธิดีครับในช่วงเช้านะมีสมาธิดีมากก็แต่ว่าเรื่องความในความว่างนั้นนะผมก็สังดูไปดูไปนะฮะมันก็เริ่มมีความคิดลอยมาลอยมาช้าๆนะมันความคิดคือความถี่มันน้อยมาก แต่ก็ยังเข้ามานะเข้ามาผมก็รู้ในความคิดเราพอเรารู้มันก็หยุดไปนะ อยู่สักพักเดี๋ยวมันก็มีความคิดเรื่อยไปอะไรเข้ามาอย่าง เราก็รู้ความคิด มันก็หลุดไปนะฮะก็อยู่อย่างนั้นนะฮะ จนกระทั่ง ก็พักไปทานข้าวเช้ากันนะฮะ พอหลังจาก ทานข้าวเช้าแล้วเนี่ยโอ้โหคราวนี้กลับมานั่งเนี่ยไม่ได้เรื่องเลยนะฮะทั้งง่วงนอนทั้งถีนมิทะ ทั้งอารมณ์ไก่เกลี่ยทุกอย่างนะมาครบเลยนะตอนบ่ายก็ไม่ได้เลยโอ้โหนั่งไม่ได้นะรู้สึกมันกดดัน มันเป็นทุกข์นะมันบีบคั้นนะ
อันนี้ เมื่อ
นั่งไม่ได้
วานนี้หรือเปล่า
นะ ไม่ใช่ฮะวันอังคาร
เมื่อวานเอา
วันอังคาร
รัด
ทีนี้
มาเมื่อวานนี้เลย
เดี๋ยว ไม่ใช่เดี๋ยวเราพอตอนเย็นนะหลังจากไปพักแล้วนะฮะ หลังจากวันอังคารนะฮะพอตอนเย็นผมเห็นคุณหมอจำนงนั่งอยู่ผมบอกเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวผมจะรีแลกซ์หน่อยผมนั่งหลังหมอจำนงเนี่ยนะฮะผมก็รีแลกซ์เลยแล้วก็หลับตาแล้วก็มันเหมือนจะเคลิ้มไปเลยนะฮะสัก 4-5 นาทีแล้วก็กลับขึ้นมา มันก็สมาธิกลับมานะครับตอนนี้กลับมาผมก็ยังไม่ไปบอกอาจารย์มงคลว่าตอนเย็นมันเหมือนเดิมนะฮะทีนี้มาเมื่อวานเช้าขึ้นมาได้อารมณ์ดีครับนะผมก็ นั่งไปแล้วก็ในบางมันก็บางทีก็มีความคิดมานิดหน่อยแต่ก็พอรู้ว่ามีความคิดมันก็หายไปสักพักก็เริ่มมีความรู้สึกตัวนะครับเริ่มมีความรู้สึกตัวเริ่มรู้สึกตัวว่านั่งอยู่เริ่มรู้สึกตัวพอรู้สึกตัวปั๊บ ไอ้ขนก็ลุกชันขึ้นมานะฮะทุกครั้งนะฮะ ผมก็นั่งไปนะจนกระทั่งทานข้าวหลังจากนั้นหลวงพ่อบอกว่าจะเก็บอารมณ์เข้มนะฮะ ทั้งวันโอ้โห นั่งไม่ได้ทำอะไรไม่ได้นะครับก็ <laughs> ทั้งง่วงเหงาหานอนทั้งนั่งไม่ติดนะครับนั่งไม่ติดนะทั้งวันนะ แล้วก็ตอนเย็นก็ไม่ได้นะครับ ทีนี้ผมก็ชักกลัวแล้วเมื่อ ก็เมื่อคืนก็มีประชุมกันด้วยนะกลับก็ดึกนะกลับไปถึงบ้านที่จริงแล้วเนี่ยผมจะบอกให้ฟังว่าผมไปที่ถึงแม้จะกลับบ้านนะฮะไปถึงปั๊บเนี่ยผมแทบจะไม่คุยกับใครเลยนะก็แค่แฮลโลกันนิดหน่อยแล้วผมก็ไปอาบน้ำนอนเลยนะเพื่อไม่ให้ศีลขาด แล้วเขาดูทีวีกันผมก็ตาผมยังไม่มองทีวีเลยนะครับแล้วก็เดินขึ้นห้องนอนเลยนะ ทุกวันนะครับแต่เมื่อคืนนี้นะฮะหลังจากกลับไปแล้วเนี่ย เขาก็มาปรับทุกเรื่องลูกนะเราก็ต้องนั่งฟังกันหน่อยนะก็จนกว่าจะได้ไปนอนเนี่ยก็5 ทุ่มนะฮะไปนอนเสร็จแล้วผมก็จะหลับอยู่แล้วเที่ยงคืนก็มาเปิดไฟครับห้องก็ไม่ได้นอนดีผมก็ตายแล้ววันนี้ตายแน่ <laughs> ก็ตื่นมาก็มาเมื่อเช้าปรากฏว่า วันนี้นะฮะดีที่สุดเท่าที่ทำมานะดีที่สุด มานั่งปั๊บนะฮะผมก็เห็นความว่างทันทีนะฮะเห็นความว่างผมก็ดูความว่างดูไปนะฮะมันก็เริ่ม เห็นตัวเองขึ้นเห็นปั๊บเนี่ย พอรู้มีความรู้สึกตัวว่าเห็นตัวเองรู้สึกตัว นะฮะมันก็ขนลุกขึ้นมาทั้งตัวแล้วลุกนานคราวนี้คือว่ามันรู้สึกตัวนานขึ้นนะฮะ รู้นานขึ้นขนก็ลุกนานขึ้นแล้วก็ผ่านไปสักพักทีนี้ความรู้สึกตัวนี้นะฮะมันเริ่มชัดขึ้นชัดขึ้นชัดขึ้นนะผมรู้สึกชัดมากวันนี้นะครับ จนกระทั่งหลวงพ่อนั่งไปเนี่ยเกือบ2 ชั่วโมงนะจนหลวงพ่อเคาะระฆังรู้สึกเวลามันผ่านไปแป๊บเดียว
<coughs> ก็อันนี้เป็นการรายงานนะ ความจริงงานนี้มาก็ได้อารมณ์ทุกคนนะ <coughs> แต่ว่า เสียดายตรงที่ว่าถ้าเราได้เก็บอารมณ์เข้มๆเหมือนนี้สัก3 วันนะทะลุหมดเลยนะ <laughs> อันนี้ทะลุคนละ 30% 40% ก็ได้ 70% 80% นะ ก็ขออนุโมทนาสาธุนะที่ทุกคนได้รายงานแล้วก็ในจุดนี้มาก็มีกำลังใจเพราะว่าไม่คิดว่าทางคนทางนี้จะอ่อนแอแต่พอเอาจริงๆเข้าก็ปรากฏว่าเอาได้เหมือนกันนะดังนั้นในเที่ยวหน้าที่ฟิสโนเนี่ยมาตั้งใจว่าถ้าหากทางพวกเราไปอามาจะให้โยมเก็บอารมณ์อาจจะเข้มขึ้นมากกว่านี้เผื่อว่า เราจะได้เห็นอะไรชัดกว่านี้ขุมพลังของปัญญาของแต่ละท่านเนี่ยมีมากนะแต่ว่าขาดอย่างหนึ่งที่มาบอกว่าความอดทนนะได้เพิ่มไปกว่านี้อีกนิดหนึ่งเหมือนกับเราจะเปลี่ยนน้ำกะทิให้เป็นน้ำมันถ้าไฟคือเดี๋ยวนี้กะทิมันเยอะนะแต่ว่าไฟเนี่ยมันน้อยไปหน่อยนึงแต่ถ้าไปเพิ่มไฟให้มัน balance กับน้ำกะทิเนี่ยมาว่าเป็นน้ำมันได้โดยไม่ยากคือเป็นอารมณ์ปรมัตถ์ได้ทุกคนเลยว่างั้นเลยนะก็ขอความตั้งใจอันนี้จง เข้มแข็งแล้วก็ขอโมทนา หลังจากนี้เราไปรับอาหารรับอาหารเสร็จแล้วก็จะมารับชำร่วยแล้วหลังจากนั้นก็จะให้ศีลให้พรอะไรกันนะตอนนี้เรา รับพรพร้อมกัน